ปีผมถ้าใครติดตามผมอาจจะเห็นผม short มาอย่างเดียวเลย มีแต่ short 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 กำไรฝั่ง short เยอะมากนะครับ คือคือ short มาเยอะมากเพราะว่าตลาดมันชัด ทีนี้ผมต้องบอกว่าปัจจุบันช่วงเนี้ย ตลาดก็น่าสนใจอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดน่าสนใจมากๆนะ ผมบอกได้เลยว่าจริงๆอ่ะคือ ในช่วงเวลาของสามวันที่ผ่านมากับวันนี้สำคัญมากๆสำคัญมากๆคือแน่นอนครับ ง่ายๆเลย เอาง่ายๆก่อนเนาะง่ายๆก่อนก็คือหนึ่งถ้าตลาดอ่าต้องงี้ก่อนเลยผมขออนุญาตย่อย time frame ลงมา ให้มันเล็กลงเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็นโซนของราคาเยอะมากขึ้นของแท่งเทียนนะเนาะผมก็อยากจะมาแนะนำเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ว่าตลาดผมมองอย่างไรอยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยตลาดอ่ะขึ้นมาช่วงสามวันที่ผ่านมาก็คือเปิด gap แล้วกระโดดหนึ่งวันสองวันสามวัน แล้ววันนี้มีย่อตัวลงมานะครับ วันเดียวเลยตึ้มเซ็ตลบวันเดียวเลย วันนี้ปิดภาคเช้าไปลบไปสิบเก้า สิบเก้าจุดเกือบยี่สิบจุดนะครับ ลงมาทีเดียวปุ๊บไอ้จังหวะแบบนี้ผมมองว่าจริงๆน่าสนใจก็คือ การลงรอบนี้ของเซตอ่ะมันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นการสร้างโซนราคาหนึ่งตลาดจะเลือกทางจากชุดนี้ ชุดนี้ทั้งชุดเลยครับ จะเลือกทางจากชุดนี้นั่นคือตรงนี้ชัดมากก็คือจากที่เขาไม่เคยชะลอตัวไม่เคยแทบจะไม่มี rebound เลยนะครับแทบจะไม่มี rebound เลยคือลงมาอย่างเดียวนะครับ rebound น้อยมาก rebound น้อยมากต้องเรียกว่า rebound น้อยมาก ทีนี้มันเริ่มมี rebound ชุดใหญ่ขึ้นมาไอการ rebound สามวันที่ผ่านมาเป็นการ rebound ชุดที่น่าสนใจสำหรับผมก็คือ ชุดเนี้ยเขาจะเลือกสร้าง ผมเรียกว่าโครงสร้างของราคา โครงสร้างของราคาก็คือเขาจะเริ่มทำโครงสร้างของราคาตั้งแต่ time frame เล็กขึ้นมา time frame ใหญ่ก็คือตั้งแต่สิบห้านาทีสามสิบนาทีวันนี้ผมเห็นแล้วนะครับเนี่ยเริ่มทำโครงสร้างแล้วคือทำไมมี high ชัดเจนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีให้เลยนะครับวางแผนให้เล่นๆเผื่อใครเอาไปทำกำไรได้จริงนะครับ ได้ high แน่ๆครับ ตอนนี้ตลาดกำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังสร้าง low ก็คือหนึ่งเราจะไม่เห็นว่าเกิด lower low ราคายังไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยเขากำลังสร้าง low ซึ่งต้องรอให้มันหยุดตกก่อนนะ หยุดตกได้เมื่อไหร่จะมีหนึ่ง rebound ผมไม่ทราบว่าตรงไหน จะมีหนึ่ง rebound ครับ เราจะได้โครงสร้างของราคาทันที เราจะได้ low เราจะได้ high แล้วหลังจากนั้นตลาดจะทำการเลือกทาง ฟังดีๆนะทุกคน คือถ้าผมถ้าตลาดเขาจะเลือกได้สองทางก็คือหนึ่งถ้าวิ่งอยู่แบบเนี้ยที่ผมว่าเนี่ยเขาเรียกว่า sideway แล้วถ้าเขาเลือกทางขึ้นได้เมื่อไหร่ ผมมองว่าตลาดอาจจะกลับตัวได้ระยะแบบเซตอาจจะมีบวกหลังจากจุดตรงเนี้ย สักประมาณ หนึ่งร้อย จุดถึง สองร้อย จุดมีนะครับสองถ้าเขาไม่เลือกขึ้นแบบนี้ในทางตรงข้ามนะ แต่เขาเลือกลง แต่เขาเลือกลง ตลาดก็จะลงได้แรงมากๆ เพราะว่าปัจจุบันตลาดยังเป็นขาลง และ ถ้ามันเลือกลง มันยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่ถ้าเขาเลือกขึ้น เขาจะเลิกเลือก เลือกขึ้นเนี่ย เขาจะเริ่ม เขาเรียกว่าขึ้นไปล้างภาพของขาลง ซึ่งเราจะต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่า ภาพของขาลงเนี่ย คือมันอยู่ประมาณแถวๆที่มันลงที่ที่มันลงมาเนาะก็คือช่วงเดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูนิดนึง จริงๆ ตลาดช่วงนี้สนุกครับ อาจจะกลับตัวก็ได้ ผมมองว่าผมแอบเชียร์ว่ากลับตัวด้วยซ้ำนะ ผมมองว่าการลงรอบนี้มาเนี่ย เป็นการลงที่อาจจะลงมารอบ ช่วงท้ายๆแล้วนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่หนึ่งสำคัญคือต้องมี low นี้ด้วยสำคัญนะครับ low นี้สำคัญมาก low นี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าหลุดมาก็เป็นชั้นๆไปนะครับ ก็เป็นแนวแนวรับที่สำคัญมากๆของตลาดบ้านเรา แต่ถ้าไม่หลุดตรงนี้อาจจะเป็นแนวกลับตัวที่น่าสนใจมากๆ ทีนี้ถ้าเขาจะกลับขึ้นมาได้เนี่ย ผมมองว่าจริงๆอ่ะเขาจะต้องขึ้นมาล้างภาพอะไรนะครับ แถวแถวหนึ่งสี่ ไม่ใช่หนึ่งสามหกศูนย์นะครับ ตลาดอาจจะ rebound กลับมาได้หลังจากที่ทำโครงสร้างตรงนี้ที่อย่างที่ผม กล่าวไว้นะครับ อาจจะ rebound ได้แรง ขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับ หลักประมาณสักสองร้อย สองร้อยจุดเนี่ยน่าจะมีหลังจากนี้เป็นต้นไปนะ ตรงเนี้ยสำคัญมากๆ เราก็ต้องมาช่วยลุ้น ภาพของตลาดบ้านเราก็คือเซ็ตบ้านเราเนี่ยว่าเขาอ่ะจะ หยุดทำ low ตรงไหนก่อนอันดับแรกเลยนะ หยุดทำ low เอ่อตรงไหนก่อนอันดับแรกแล้วหลังจากนั้นน่ะไอตอนที่เขาหยุดลงแล้วเนี่ย sideway ตรงเนี้ย ตรงชุดเนี้ยที่ผมคาดว่าน่าน่าจะลงมาเขาน่าจะชะลอตัวเขาเรียกว่าทำ sideway อยู่ช่วงเนี้ยนะครับ เขาจะหยุดลงเมื่อไหร่ และ sideway จะเลือกไปในทิศทางใด เมื่อเลือกทิศทางใดแล้วนั่นแหละตลาดจะเลือกทางว่าเขาจะขึ้นหรือจะลง ปัจจุบันอ่ะทีนี้กลยุทธ์พอเราทราบแบบนี้ตามที่ผมอ่านให้ฟังแบบนี้เนาะถ้าใครพอเข้าใจเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่าคนจะเข้าใจสิ่งที่ผมอ่านหรือเปล่านะคือ ถ้าพอเข้าใจเนี่ย ผมจะบอกว่าทีนี้กลยุทธ์ในการเทรดปัจจุบันเป็นอย่างไร หนึ่งครับ ทำได้แค่หนึ่ง bet คือเขาเรียกว่า bet S ตามมา หรือใครถือ S มาแบบผมอะนะครับ ใครถือ S มาที่ตลอดทางเหมือนผมเนี่ย ก็ถือ S ต่อไปหนึ่ง bet S ได้สองเพราะว่าทำไมตลาดยังเป็นขาลงอยู่ ยังไม่ได้เลือกทางว่าเป็นขาขึ้น เราจะปิด S ได้ก็ต่อเมื่อตลาด break high ตรงนี้นะครับ นี่คือสัญญาณปิด S เลยนะครับ แบบไม่มี S แล้วต้องเลิกต้องเลิกเล่นฝั่งฝั่ง short แล้วนะครับ กับสองนะครับ ใครมือว่างรอให้ตลาดเขาเลือกทางก่อน ในโซนตรงนี้ และเขาจะบอกครับว่าเขาจะลงหรือเขาจะขึ้น เมื่อเขาบอกแล้วเราค่อยเข้าไปเล่นร่วมกับเขา อย่างนี้เป็นต้น คาดว่าน่าจะเอ่อผมหวังว่าดีกว่าผมหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะกับคนที่เทรดดัชนีเอ่อหุ้นบ้านเราอยู่นะครับ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นครับคุณท่าน
ผมว่าเราเห็น เห็นภาพชัดครับว่า คุณตาวว่า เอ่อ ณ ตอนเนี้ยสิ่งที่คุณตาวบอกมามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ เพราะเนื่องจากว่าเราจะเห็นภาพของการแบบยังไม่ได้ทำ High ใหม่เนาะ ถ้าเกิดอย่างที่คุณตาวบอกว่า ถ้าสามารถทะลุ High เก่าได้เนี่ยแน่นอนว่าภาพของในทฤษฎี
ใช่
Dow Theory เนี่ยมันจะกลับมาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่เราไม่มีใครรู้อนาคตไงครับว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมา แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะ คุณตาวพยายามจะเห็นการวางแผนครับว่า เฮ้ย เราเจอสถานการณ์แบบไหนทำอย่างไร เห็นไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาจะวางแผนก่อน ก่อนที่จะ action จริง แต่หลายคนที่เราเคยเจอเป็นนักเทรดแบบปกติเนาะ บางทีอาจจะเจอราคาปุ๊บ อ้าว น่าจะขึ้นต่อแน่เลยนะครับ เรากำลังจะบอกว่าคนเก่งๆอ่ะ เขามีแผนเสมอครับ แล้วก็คาดการณ์ทิศทางไว้ก่อนล่วงหน้าว่าจะไปทางไหนและทำอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นจากคุณตาวนะครับ ที่ ที่สอนเราใน ในเรื่องตรงนี้ว่าจังหวะมหัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ถ้าเราเนี่ย อ่า วางแผนเข้าใจและทำตาม และต้องมีวินัยนะครับ ผม ผมว่าการไม่มีวินัยไม่ทำตามแผนเนี่ย เป็นอะไรที่น่าจะต้อง ต้องโกรธตัวเองอะ ถ้าเราไม่ทำตามแผนเนาะ เราคิดแผนมาแล้วอะนะครับ
อืม
อันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจาก อ่า การ การสอนของคุณตาวเมื่อกี้ครับ ครับผม
ครับ
อืม ผมว่าน่าสนใจแต่
ไปดูทองคำบ้างไหม
อืม ก็ได้ครับ ดูทองคำได้เลยครับอืม
อ่าไหนๆมาแล้วเราไปดู